สวัสดีเพคะ วันนี้หม่อมฉันรายงานโตพะยะค่ะ หม่อมฉันจะทำอะไรกินเพคะ หม่อมฉันหม่อมฉันจะทำอ่าอ่อมตับอ่อมตับอ่อมตับตับไก่นะจ๊ะพี่น้อง มีฮอดตับฮอดไตฮอดอีหยังมันเด้ไปนี่ข่อยเป็นคนกินเนี่ย <laughs> เนื้อไก่ก็บ่ใครกินพี่น้อง เป็นคนบ่มักกินเนื้อไก่ข่อยต้องขอประทานโทษเด้อค่ะ อันข่อยเป็นคนบ่มักกินเป็นเนื้อเป็นอิหยังเยอะแยะจั่งซี้แหมค่ะเนาะเข้าใจกันเนาะอย่าว่าข่อยดัดจริตดากบิดดากเบี้ยวเด้ออันแต่ข่อยมักกินพวกอันตีน <laughs> ตีน แต่ไม่กินตีนคนนะคะ <laughs> ตีนไก่อันตับไตอีหยังจั่งซี้ข่อยกินได้ค่ะ ตับข่อยสิเฮ็ดอีหยังวะติตอนนี้ออมอุบาทโอ้ยขอโทษค่ะออมอันระบาดอันบ้านข่อยแล้วก็ข่อยสิเฮ็ดแจ่วบักพริกหยวกอืมซื้ออันนี้มาให้ลูกน้องหนูนามักกินปาปริกาแล้วก็หมากแรดิดหมากแรดิดอันนี้มันสิหน่วยใหญ่ค่ะอันนี้มันบ่แม่นของสวีเดนจ้ะอันนี้ตอนนี้ตุข่อยสิกินหมากแรดิดนี่รู้สึกว่ามันจะมันจะเขียนมันมันมันจะบอกว่าเป็นของสเปนของสเปนหมากแรดิดถ้าหมักมันสิเป็นช่วงกำช่วงเริ่มต้นจ้ะตอนนี้อีกจักหน่อยมันสิหัวน้อยๆพี่น้องหัวน้อยๆหัวน้อยๆนี่มันสิแซ่บมันสิหวานอันนี้มันสิมันสิเวลาหยำมันสิบ่พลอยเนี่ยค่ะมันหน่วยใหญ่แต่ว่าหน่วยใหญ่ของเขานี่ก็คือสิบ่สิบ่ใหญ่คักปานใดคือซ้ำนี่แหละบ่บ่หน่วยใหญ่ผู้วูคือจังอันมันแก้ว <coughs> มันแก้วอยู่อั่นบ้านเฮาอยู่บ้านเฮาอันที่ข่อยซื้ออั่นตอนไปเมืองไทยนี่อยู่วิลล่ามันสิเป็นหน่วยใหญ่ๆมันสิคือหัวมันแก้วเพราะว่าบ้านเฮาเข้าใจเนาะค่ะดินบ้านเฮาเป็นแบบนั้นเฮาก็ต้องเข้าใจสมรรถภาพของผักแต่ละที่เนาะค่ะเนาะอืมนั่นแหละหมากแรดิดมันสิเป็นเฟียนๆหน่อยๆนึงเฟียนเด้พี่น้องเฟียนข่อยมักข่อยมักข่อยมักเป็นคนแบบนี้ก็คือจังว่าล่ะถ้าบริโภคหนูนาสวีเดนแฟนเพจก็สิบริโภคแบบบ้านๆบ้านนอกก็คลิปวิดีโอก็สิเป็นแค่ครอบครัวของเจ้าของเว้าบ้าๆบอๆป่วงๆสไตล์ข่อยล่ะค่ะแต่ข่อยข่อยบ่ได้เป็นคนบ้าเด้พี่น้องข่อยบ่ได้เป็นคนป่วงที่สิไปเข้าโรงพยาบาลจิตเด้ข่อยเป็นคนที่เต็มอิ่มจากสังคมชีวิตทุกสิ่งอย่างแล้วเฮาเต็มที่แล้วเราไม่ต้องการเราอยากอยู่ชีวิตของเขาชีวิตแบบนี้เห็นผู้ใดเห็นก็ให้เป็น friendly เป็นอิหยังกันกับเฮาเว้าก็เว้าจั่งซี้แหละบ่ต้องให้คนเว้าเข้าใจยากให้เข้าใจง่ายๆสไตล์บ้านๆเฮาโอเคเนาะค่ะอันสำหรับแฟนคลับน้องหนูนาเนาะก็ต้องเว้าเพราะว่าแฟนคลับน้องหนูนาค่ะน้องหนูนานะคะ <coughs> แฟนคลับน้องหนูนาน้องหนูนาก็คือเขาไปดอกกิจยามมื้อเช้านะคะแปดโมงตอนนี้ข่อยสิไปส่งลูกประมาณสิบโมงเก้าโมงครึ่งนี่ข่อยสิไปส่งลูกข่อยแล้วเพราะว่ามันหน้าร้อนมันสิเข้าหน้าร้อนมันสิมันสิแจ้งเด้พี่น้องมันเป็นนั่นหน้าสว่างกำลังสิเยอะมากกว่าหน้ามืดนะคะพี่น้องสี่ทุ่มมันจะมืดสวีเดนตอนเนี้ยจากหน่อยมันสิซัมเมอร์มันสิแจ้งจางปางตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดือนกว่าๆพุ่นล่ะแล้วก็ ก็คือสิบ่ค่อยเห็นคลิปหนูนะก็สิเห็นเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์จังใดแบบนี้ล่ะ เนาะค่ะเนาะก็ตามสไตล์แหละหนูนาสวีเดนแฟนเพจถ่ายชีวิตครอบครัวตัวเองร้องเพลงบ้างเป็นอะไรบ้าง เบรกโฆษณา <laughs> เบรกโฆษณาก็ขายผลิตภัณฑ์ตัวเองเนาะค่ะโอเค ตัดไปตรงนี้บ่เป็นอย่างค่อยเข้าใจ บางคนก็อาจจะไม่ชอบไม่เป็นไรค่อยเข้าใจค่ะ <coughs> มักกันกับ <coughs> ก็ต้องฝืนใจเบิ่งกันเนาะค่ะ <laughs> แม่นเนาะพี่น้องมักกันก็ต้องเบิ่งทั้งขี้หูขี้ตากันอีห่านี่มีขี้ตาบ่ เวลาไปกับเพื่อนกับเพื่อนฝูง หมู่มีขี้ตาก็ต้องบอกเขาอย่าไปอยากอายนะเราจะทำให้เพื่อนเราเสียใจ ทำไมไม่บอกกูว่ากูมีขี้หูขี้ตา เราอย่าไปอายใครนะคะเราต้องบอกเพื่อนเราเฮ้ยขี้ตาออกมันไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ บอกโลด <laughs> โอเคนี่ก็คลิปนี้ก็คลิปตับตับ <laughs> ตับตับไปแล้วจ้า จุบจุบจับจับจุบจุบ ผุนบัดข่อยสิลงพี่น้อง อีมานองอีมาแนงบับโอ้ยเงึดเจ้าของ